ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับคุณพ่อสนอง
อีกแล้ว
บ่าวมีอีกแล้ว ศึกดวลเบ็ดพี่น้องผม
มื้อนี้
ครับ คันเป็นของคุณพ่อสนองนั่นให้เอาเชี่ยไม้มัดไว้เด้อพี่น้องเด้อถ้าเป็นของบ่าวมีสิบ่มัดอีหยัง หาเชี่ยไม้มัดไว้นำเด้อเดี๋ยวมันสิว่าข่อยลักกบจังซั่นจังซี่อีก บ่แม่นพี่น้องก็เว้าไปทั่วพี่น้องผมบ่ได้ลักใดๆเด้อครับเด้อ พ่อใหญ่หนองโทรศัพท์ซ่อมอยู่บ่ทันได้เอาโทรศัพท์มา เพิ่นก็บ่ได้เบิ่งใดๆ เดี๋ยวเพิ่นสิเข้าใจผิดเนาะครับเนาะอืม อ้าว หลังแรกใส่ได้เงี้ยหยัง
เดือน
เดี๋ยวเดียนบ่ นี่เออนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งชัดๆก่อน อืม นี่พี่น้องขี่ไก่เดียนเป็นเป็นขี่ทักแท้เป็นเป็นนี่
อีแนวแนว
นี่แบบนี้จังสุดยอด เมียนอยู่ดี ย้อนมึงดู เอาเพื่อพิสูจน์ย้อนย้อนโลดย้อนโลดว่าเป็นหยังนี่เอาไป <laughs> ว่าได้ว่าได้แนวนี่ ว่าว่าใส่แต่ อ่าเอ้ย อ่าพี่น้อง <laughs> ตายสิว่าถือ ข้อละหาบอกว่าได้ว่าได้ใส่ตะเบ็ดกบหลังเดียวสองหลังว่ายี่น้องใส่สองหลังพอ ใส่เบ็ดอาครับเด้อเอามีพยานหลักฐานอยู่บ่ได้อีหยังเลยครับเด้อบ่ได้อีหยังบ่ได้ <laughs> เสียวอีหยังเอาใส่เบ็ดกบ ผู้ใดเบิ่งอยู่ก็อย่าไปคิดมากครับเฮาใส่เบ็ดกบเฮาใส่หยอดอย่าไปใส่ตีนดินเด็ดขาด บ่มีว่ามันสิมีกบด้วยอ่า อ่ะ
เอาปั้นแน่นอน
โอ้ย มันสูงโพด บ่เจนมันจะไปกินจังไดมันโดดบ่ได้คือจังไอ้กบดิป่าเออ เออนั่นแหละครับ ตาย <laughs> ไปไปทางพี่ว่าใส่ใส่ว่ามีอีกหลังนึง นี่อีกหลังนึงเดี๋ยว เอาตัวเล่ใส่นี่เพราะว่ากบคือนี่พี่น้องอ่ามันเป็นไม้ที่ บ้าวมีเนี่ยคิดว่าจังได้กะ เนี่ยเป็นไม้จังสีน้ำนี่บ่บกจักเทียเนาะพี่น้องเนาะเฮาต้องเข้าใจอย่างหนึ่งน้ำนี่บ่บกจักเทีย บาดที่นี่ ด้วยความเข้าใจของบ้าวมีจังไดกบมันก็ตัวใหญ่ล่ะ เฮาใส่เบ็ดกบเนาะครับเนาะ เฮ้ยจังไดเฮาสิบ่ใส่บ่ บ่ใส่ดอกบ่ใส่ดอกเดี๋ยวเพิ่นสิหาข้าวหาเฮาเอาถอนออกซะพ่อใหญ่น้อง เออมันมันบ่ดีมันบ่ดีเอาถอนถอนเบ็ดพี่น้อง เอาอันไม่ก็ไม่เพิ่นเข้าซะขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ ฮะใส่ผีใส่ผี เออมันบ่เป็นสาเพิ่นบ่เป็นหยังดอก เดี๋ยว มา โอ้ อันตราย ไผสิหูเนาะ ยุบยับยุบยับอยู่เว้ย นี่ละพ่อใหญ่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว ห่วย เอา เอา ใส่นี่แหละกบจังได้กับตัวใหญ่เอาแต่ละหมายที่บ้ามีหานี่ว่าธรรมดาครับพ่อพ่อพ่อเออ นี่ละ
ครับดินแนวแนวแล้ว
ขี้ไก่เดียนมันต้องแบบนี้แม่นว่าผู้ที่พี่น้องท่านใดที่บอกนะแบบนี้แม่นว่าครับผม
ก็เดียนดินได้
อืม อืมให้มันดินได้เดี๋ยวเสียมาเพราะยี่น้องข้างพี่คอยใส่เกลือบัวคอยใส่เอง อุ้ยหกขักพี่น้องคนว่าหกแนวนี่ดีกบตัวใหญ่แม่นว่าพี่น้องว่าเบิ้งอ่าเบิ้งไม้ดีๆครับเบิ้งไม้แบบนี้พี่น้องผมเบิ้งไม้แบบนี้มันสุดยอดแน่นอนพี่น้องเอ้ย เสียบไป เสียบออกมาเลย อืม
ฟังดึกดูกัน
เฮ้ยหลังแนวนี้บ้ามีต้องใส่จังได้กับตัวใหญ่เอา บ่มีคำว่าตัวหน่อย อืม นี่เนาะครับเนาะ เรียบร้อยพี่น้องผม เสียบไปรวดเพราะยี่น้องมองใส่ยากคนที่ใส่เอง นี่หูนี่ดีบัดพี่น้อง เดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตปิดทางเพิ่นไว้ก่อนมันบ่คือบ้ามีว่าคันคันแม่นเบิ่งว่าเพิ่นสิบ่หวงเฮาก็บ่กล้าล่ะ เพราะว่าเพิ่นฮู้ว่าอยู่แล้วว่าผู้ใดมาใส่เบ็ดนี่บ่เอาบ่เอาเด้อครับเด้อคันพูดเพิ่นเกี่ยวของหน้าผู้เบิ่งคลิปอยู่กะให้เข้าใจกันตามนี้บ้ามีบ่ฮู้ว่า เป็นปลาเลี้ยงปลาปล่อยเด้นี่เดี๋ยว สิเข้าใจผิดกันเอามาปิดไว้ ปกติก็คือบ่เลี้ยงปูเลี้ยงปลาบ่คือปลาธรรมชาติบ่ล่ะ โอ้ย เอาปิดไว้ให้เพิ่น นี่แหละครับขันเฮาเข้ารบสิทธิของผู้อื่นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ดีเบิดพี่น้องเออ เอา เอาจังสี่เนาะครับปิดไว้ให้เห็นเลยเนาะครับเนาะ อันตรายเว้ยว่ามันเอียง ไปเฮา
ว่าแม่น้ำเลย
หืม เดี๋ยว เฮ้ยมันก็สุดยอดแล้วพ่อยี่น้องนี่ สุดยอด มีบ่วะมีเนาะ กบมันสิไปสายกบใหญ่มันก็ยุ่งสิตัว เฮ้ย เอาให้พ่อยี่น้องปักมันปักง่ายปฏิว่าใส่แตะผู้เดียวมันสิว่าอีกเอาพี่พ่อแม่พี่น้องผม เบิ่งเอาเลยครับเด้อเบิ่งเอา นั่นแหละ เป็นจังไดพี่น้องผม อืม เงี้ยดีก็นี่ว่ามีอีกแล้วคือคือผู้ที่แนะนำมาว่าให้ใส่เงี้ยหน่อย กับบ่อึดน่ะนะบ่ต้องใส่เงี้ยใหญ่เงี้ยดินว่าซั่น ซึ่งเขาจัดให้ โอ้ยบ้ามีแล้วมันสิใส่หันจักสี่หาหลัง สิแม่นปลาเลี้ยงล่ะครับแต่มันบ่คุลึงคนปานนี้หรอกพี่น้อง เอาใส่ไปนี่น้อง
ไปกันนี่บ่ แน่อยู่
เดี๋ยว มีน้ำบ่ซั่นหมู่นี่ มีน้ำบ่ซั่น ซั่นใด เดี๋ยวบ่าวมีเบิ่งก่อนพี่น้องผม โว้ยกันนี่เดี๋ยว เกียนี่ เกียนั่น วางนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ กบเอียบทั้งนั้นพี่น้อง กบเอียบทั้งนั้น เสียบมาบ้ามีใส่เอง มองได้ดีๆเขาจะใส่เอง
นี่
เจ้ามันดนแล้ว
เนี่ย เนี่ยตัวของแท้เลยนี่
นี่ของแท้พี่น้องเบิ่งเอา ขี้ไก่เดียนดินแนวแนวแนวนี้มันต้องเจอบ้าวมีครับประเภทใส่เบ็ดกบนี่เสี้ยนสู่บ้าวมีบ่ได้จ้าคนพี่น้อง นี่พี่น้องผม สุดยอดกันไปเลยที่เดียวเชี่ยวล่ะพี่น้อง เอา บ้าวมีใส่แต่นี่ละบาทที่เหลือให้พ่อยี่น้องเพราะว่ามองไม้นี่นี่กบเอบ บ้าวมีต้องใส่ผู้เดียว เอา เสียไปรถ อันนี้ถือว่าบ้ามีใส่ผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นพ่อยี่น้องคันแม่นถือก็เป็นของบ้ามีผู้เดียวเด้อครับเด้อ ห้ามว่าเป็นของพ่อยี่น้องครับผม อุ้ยไม้นี่พี่น้อง ไม้นี่เสียบนี่เลย เสียบนี่เลยพี่น้องนี่ ไม้แบบนี้ ไม้แบบนี้ เสียบนี่เลยครับผมนี่ นี่ สุดยอด สุดยอดไปเลยพี่น้องผม ไป เสือคู่หลังนี่ก็ที่ข้านกินผุนตัว นี่ครับ เฮ้ยสมาชิกท่านใดว่าไม้มีไม้อื่นดีกว่าหมองจังสี่บอกเด้อครับเด้อบ้ามีไปคัดเฟ้นมาทุกหมองแล้ว พยายามหาหมองที่กบใหญ่อยู่ ก็ได้นี่เอาลงให้หน้าคุณพ่อบาทนี่ เออนี่ละแถวนี้ละใส่รถบาทเจ้า อันพวกกบน้อยข่อยบ่เอาดิ มันบ่เป็นของใหญ่ ก็เป็นตะถือเสร็จแล้วพ่อนี่น้อง
เดี๋ยวมันมอง
อืม เงี้ยอยู่ดิ เงี้ยเฮาเริ่มให้เพิ่นเบิ่งเงี้ย นี่ครับพี่น้องผมเงี้ย เป็นเงี้ยขี้ไก่เดียนขี้ทักแท้พี่น้องผม วัดใต้ดินได้เนาะพี่น้องเนาะวัดใต้ดินได้เข้าข้าวกบหมักเบิดพี่น้อง หลายบ่หลายเบิ่งเอา พุ่นนะหลายบ่หลายเบิ่งเอา ล้วนๆใส่ได้สองสามมือใส่ เออนั่นละห่วยสูงโพดบ่ บ่สูงบ่ อันนี้เป็นป้าเขาเนาะครับเนาะให้พ่อใหญ่น้องใส่ อืมเอาละไป
ครับดินเนาะ
คนบ่หมาน ไม่เชียงบ้าวมี
จังไดสิ
เป็นไปได้จังใด
ไปเบิ่ง
ไปที่ห้องบ้าน นี่แจนี่ นี่แล้วเขาก็ใส่ไปน้ำขวากนี่แล้ว เดี๋ยวบ่ามีตัวเลียให้ เสียมาน้ำเรือหลังพุ่นเขาก็สิใส่อยู่ หลังพุ่นเขาสิใส่ดอกอันจังสีเจ้าใส่รถนี่ เออโอ้ยเสียดน้ำ อันนี้ถือว่าให้พ่อใหญ่หนองแล้วครับเนาะ อันนี้เป็นของพ่อใหญ่หนองหลังนี่ มันขาดบ่เย็น บาทนี้ของบ้าวมีสิเปียวแจพุ่น นะครับแบ่งกันผู้ละหลังพี่น้องคันพี่น้องท่านใดเบิ่งอยู่นี่ให้จำเอาเด้อครับเด้อบัดว่าถ้าบ้ามีรักกบพ่อใหญ่หนองเข้าใจว่าว่าสมาชิกเข้าใจผิดเข้าใจอยู่เนาะครับเนาะพ่อใหญ่หนอง ครับอย่าหัวแม่เหรอ
ไปคุณแม่
โอ้เอาไปไปพุ่นก่อนบ่ยี่สิโอ้เงี้ยดีบ่เป็นหยัง ห้อมสิเล่นซอยที่พ่อใหญ่หนองนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้แจนี่ดีกว่าป่ะ นี่พี่น้อง อืมอย่าปากมองเจ้านั่นละหมอเรา เกี่ยวหยังกับข่อย นี่บ่ต้องเยือดเยื้อบ่ต้องไอ้นี่พี่น้องผมนี่
แนวแนวนั่นจิ
นี่เนาะครับเนาะ กับถ่วงทุ่งหน้า คุณอันนี้ใส่เองใส่รถเจ้าหมายดีที่สุดขอให้เจ้า พี่น้องจำเอาเด้อครับเด้อหลังใดของพ่อใหญ่หนองหลังใดของบ่าวมี สูงครับเที่ยว
เต้น เต้นกลับว่ามันสูงหรือเต้นกลับเลย
นี่น่ะ โอ้ยเอาเอาบ่จับพอดีว่าบ้ามีไปสู้อีกใส่สูงปานนี่เอาแล้วแต่เธอ
สูง
ไปพี่น้องผมเอา
เต้นสูงกว่าเลย ลงยากวะคุณ
ใส่
เจาะฟ้าหมดน่ะ
ใส่เบิดรวดเร็วนะมูนี่มันสิเบิดเบ็ดเอา โอ้เลิกมานี่บ่น้ำเย็นอุ้ยพี่น้อง เอาให้พ่อใหญ่หนองใส่หมายคือคือแนวนี้ให้พ่อใหญ่หนองผู้เดียวพี่น้อง เอาใส่รถเจ้า ค่อยเกรงใจ
แนวแนวอีกแล้ว
เสียบบักแนวแนวพี่น้องผม บักแนวแนวพี่น้องผม อืมเอาแจ๋วพี่น้องผมไป เบิ้งมุมบนบาด เบิ้งให้พี่น้องเบิ้งมุมบนเอาแจ้นั่นล่ะก็กลับเฮา แจ้นี่ล่ะก็กลับฮือสิจังได ใส่ให้หน้าพี่น้องเบิ้งจักสี่หาหลังก็พอมั้ง นี่บ่ เอานี่ก็เอาอันตัว
ไอ้ป้าน
อือ
จ้าผมไม่เอา
สาไหน สามเดือนก็ไปอันตัว
ข้างหน้าก็เป็นที่วัน
เอาสลับกันอันนี้บ้าวมีไส้บาทนี่ จำแน่เหรอบัดเทียเบ็ดเสียหามมายามก้อนด้วยเจ้าบ่แฟเด้ ห้ามลักยาม มาเอามาพอนี้น้อง
นี่มีแต่ของแท้ด้วยเว้ย
แต่ของแท้พี่น้อง
สีกระเดียนแท้ด้วย
บ้าวมีสิจวดให้เบิ้งพี่น้องผมบ้าวมีสิจวดให้เบิ้งพี่น้องผม พ่อพี่น้องซ้ำนี่พ่อครับผมพ่อครับผม
แน่นแน่เลย
ไป นี่เด้บ่มีน้ำบ่ คือมีแต่ข้องหนูเด้พี่พี่น้อง ข้องหนูข้องไก่วะ ข้องหนูเด้นี่ล้านเปอร์เซ็นต์ มาห่างยุ่นเดี๋ยวมันชัดเจนโอ้ยน้ำเลือกครับ มาเอามา มองนี่ค่อยกระใส่ บ่เหมาะกับเจ้าดอกทีบ่เหมาะ เอานกตุ่ม อุ้ยบักงอนแดงบ่พ่อน้องนี่ นกตุ่มใหญ่พี่น้องเดี๋ยวมืออื่น มืออื่นเนี่ย มาเอามา
โอ้เดือด
เบิ่งแต่ขี่ไก่เดียนเอาหลวดพี่น้องผม ดินนาว นาว อืม เจอกับเสียนเบ็ดกบคือยังบ้าวมีกันหนาวอยู่แล้วกบตัวใดก็ได้ นี่พี่น้องผมนี่ นี่ บ่ได้มันสิไปใส่ ไป พูด มันไปแล้วพี่น้องจำเอาเด้อหลังใดพ่อใหญ่หนองใส่หลังใดบ้าวมีใส่เด้อครับเด้อต่อไปสิพ่อใหญ่หนองใส่เหมาให้เบิดเลยบ้าวมีใส่แล้วเกือบสิบหลังแล้วถือว่าเพียงพอสำหรับบ้าวมีเพราะว่า บ้าวมีเนี่ยต้นไม้ที่มัน ครับผมสวัสดีครับพี่น้องผม อย่าคิดไปทัวอย่าคิดไปเทียบอย่าคิดไปจังสันอย่าคิดไปจังสี่บ้าวมีปรารถนาดีกับพ่อใหญ่หนองอย่างเดียว คือยังหมายแปดแปดจังสี่บ้าวมีพ่อใหญ่หนองใส่ หมายหกหกจังสันบ้าวมีไปใส่เพราะว่ากบบ่เป็นตามีเนาะครับเนาะ นี่คันมองได้เปลี่ยนให้พ่อใหญ่หนองใส่ ครับ <coughs> ลุยกันพี่น้องผมตามคำขอที่ขอมา จัดให้ เอาอย่าไปเบาอยู่ที่ความหมานดอกเอาใส่จังสิมันก็อาจสิถือก็เป็น ขออยู่ป้าพุ่นมันมาสิถือเย็นนี่ เอาไปพี่น้องผม บรรยากาศทางยโสธรยโสธรพี่น้องผมทองให้ทองหน้าทางยโสธรแล้วก็ตอบหน่อยก็มีพี่น้องผมเถียงนาคนเข้ากะงามแล้ว <sighs> อีกบ่โดนกะ อีกบ่โดนกะม่านกะได้กะสิได้จงได้เกี่ยวกันไป สวนสานี่เป็นพยานเด้อครับเด้อ พวกบ่าวมีบ่ได้ใส่ครับที่แรกก็ว่าสิใส่น่ะเป็นตะกบตัวใหญ่แต่มันก็สิใหญ่มากก็เป็นละเพราะว่าน้ำบ่บกจักปีบ่าวมีว่ามันเป็นตะกบตัวใหญ่น่ะนะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเพราะว่าในเมื่อเพิ่นเป็นตาเป็นปลาปล่อยละบ่าวมีเบิ่งแล้วเฮาก็บ่ไปยุ่งไปยากเนาะพี่น้องเนาะบาดเฮาก็สิใส่สาพี่น้องผมใส่สานี่บาด นี่ล่ะพี่น้องผม สถานที่จังสี่มันต้องอุดมไปด้วยกบแหม่มันจังสี่แม่ มองใดเหมาะเฮาจังใส่มองใดบ่เหมาะเฮาสิบ่ใส่เลยครับอันนี้ให้พ่อใหญ่น้องมองนี่เอาแจนี่แจนี่ ห่วย มึงหันบ่พ่อใหญ่น้อง พาน้ำเข้าไปบ่เฮา พาน้ำเข้ามาพี่ซะ มันมอโพดย่านงัวเหยียบ สองหลังเด้ออันนี้คอยให้เจ้านี่ เออผมที่ยับไปไหนก็เก่าอันใดมอมอนี่ให้พ่อใหญ่น้องใส่เอาเป็นหลักฐานพี่น้องจำเอาเด้อครับเด้อจำเอาว่าผู้ใดใส่หมองใด ปฏิว่าบ้ามีสลับเบ็ดอัน ปฏิว่าบ้ามีหลักยามเอา เสียมาบาทนี่ นี่ของเพิ่น โอ้เป็นตะถือแถว เสียมาเสียมาพี่บ้ามีอยู่พี่บาทนี่ มองได้มันเหมาะมันคือมันต้องเป็นบ้ามีตัว เดี๋ยวก็นี่ลองใส่ยังไง มาใส่หมอหมอแม่แม่ พี่น้องฮักไผเชียไผกันรุ่นกันเอาเด้อครับเด้อฮักไผเชียไผ รุ่นกันเอา อืม บ่มีบ่ห่วงบ่ห้ามสูตรการใส่กับบ่ติดลิขสิทธิ์พูนนะ มันคงจะขอมีแต่เงี้ยตัวใหญ่ๆพี่น้องของบ้ามีเงี้ยตัวน้อยๆก็บ่ว่าคนเฮา ครับก็แล้วแต่เพิ่นเพิ่นให้เหตุผลว่ามันดีดีว่าซั่นพี่น้อง อันนี้พี่น้องผม จวดจาดบาดค่ำแน่นอนพี่น้อง ไป ไปเรื่อยๆเฮา จักเดียวจะว่ายังไงสันมันแปลนโพดอยู่บ่ คอยว่ากบ มันก็สิบ่หากินน้ำฟังบ่วะ อืม มองได้มันลุยน้ำบ้ามีสิไปเอง เจ้าใส่มอมอพ่อ ใส่ ก็สิใส่นี่แล้วก็หั่นตัวสองหลังถอนตัวอยู่นี่นี่สามผุนบ่สองกับพ่อมา
คุณจะไปบ่
ผมสิบุกเข้าไปเองเสียไปโดน อืม เน้นแตะของใหญ่ดีบ่าวมีน้อยๆนี่เนี่ยบ่เอา อืม อืม ห่วย มันคือควางคักเทียนนี่มึงกันนะ หนีไปเออ หงุดหงิดเว้ย คนสีชนะอยู่นี่ก็ได้ เอา นี่พี่น้องผม จัดไป จัดไป อืม แจ๋วพี่น้องผมแจ๋วใส่ใส่ละวานั่น นี่บ้ามีก็ใส่อีกจองเลย อืม บ่ได้ แม่นอยู่ ย่านกบเอาไปบ่เย็น เอา นี่ เอาใส่เจ้า มักม่วงจิงสี่ก็ใส่เปลี่ยน มีการลกหญ้าพี่น้องผมมีการลกหญ้าพี่น้องผม
เดี๋ยวสิพัน
มีการลกหญ้าพี่น้องผมไปเฮ้าพูนพูนน่ะ ครับผมขอให้หมานครับผม ให้เจ้าโซกเจ้าหมานพี่น้องเลย บาทเฮาสิไปหิมปลาแม่นบ่ คือ คือหมายจังซี่นี่ ว่ามีบอกได้คำเดียวว่าบ่เหมาะเป็นไปบ่ได้พี่น้อง บ่าวมีสองหลังของพี่น้องหลังแรกเด้อครับเด้อมองนี่ของบ่าวมีสองหลัง ครับคอยปริมาณหลายกว่าเจ้าเที่ยวนี่ เอา บวกนี่ก็มีพี่น้อง พอยี่น้องอยากล่องว่าสั่น บ่าวมีบ่เสียแล้วกันเปลี่ยนปานนี่ มึงเนี่ยเปลี่ยนกับเปลี่ยนเอ้ยมาตัวเรียให้
เอานี่เลยบ่
อืม เอาซ้ำนี่ก็เลี้ยวดอกไป ใส่หลังเดียวนี่แหละมันเปลี่ยนโพด บ่ติดผวดพอดี จวดพี่น้องผม มีอยู่บ่น้ำแถวนั้นบ่มีมั้ง
มีมีให้หน้า
บ่คันให้หน้าเขาก็บ่ไปเป็นแล้วเนาะ <laughs> ครบเจ็ดแล้วบ่พ่อใหญ่น้องมันคือสิหมานตะไว้เฮาบ่มีน้ำบ่มีน้ำ มีอยู่บ่ บ่มีน้ำ บ่มีน้ำ ไปขึ้น เอาพ่อใหญ่น้องหันมาบอกพี่บอกน้องเฮาซะ ครับผมหันมาบอกพี่บอกน้องเฮาซะ อำลาพายจากพี่น้องไปครับขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องเด้ออำลาพายจากไปครับคุณพ่อสนอง คนรูปรอของเฮาที่ให้เกียรติมาใส่เบ็ดให้เกียรติมาถ่าด่วนพี่น้องก็จำได้อยู่แม่นบ่ว่าหลังใดของพ่อใหญ่น้องหลังใดของบ่าวมีเนาะครับเนาะขอบคุณทุกไรทุกทรัพย์ทุกการที่การตามเหมือนเดิมคือก็พี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยพี่น้องผมผิดพลาดประการใดคำบอกคำจากกิริยาท่าทางการแสดงออกที่บ่สุภาพที่ออกไปบ่าวมีขอโทษขออภัยนะครับเด้อ เอาจริงเอาจังพี่น้องผมเที่ยวนี่เฮาก็สิไปใส่ต่ออีกสี่หาหลังแล้วเฮาก็สิจบกันไปยามรอบดึกขอบคุณครับสวัสดีครับ